โมราตาออกอาการไม่ดี หลังถูกรปภ.ลื่นไถลกระแทกเข้าที่เข่า อันบาโลโมราตา กองหน้าทีมชาติสเปนออกอาการไม่ดี หลังถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย กระแทกเข้าที่เข่าหลังจบเกมยูโร 2024 ในรอบรองชนะเลิศ ทีมชาติสเปนเพิ่งตีตั๋วผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ Football ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2024 ที่เยอรมัน หลังเอาชนะฝรั่งเศส 2-1 ในรอบรองชนะเลิศ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม อย่างไรก็ตาม ระหว่างที่ทีมกระทิงดุกำลังฉลองชัยชนะ หลังจบเกมดังกล่าว อันบาโลโมราตากองหน้าตัวเก่าของทีม กลับต้องเจอกับเหตุที่ไม่คาดฝัน เมื่อมีแฟน Football บุกลงมาในสนาม ก่อนที่รปภ.จะวิ่งตามกองเชียร์คนดังกล่าว และลื่นไถลเข้ามากระแทกที่เข่าของกองหน้ารายนี้ ซึ่งหลังจากการปะทะกับรปภ.ทางโมราตาก็ออกอาการว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าและมีสีหน้าที่ไม่ดี ซึ่งเขาเก็บอาการไว้ไม่อยู่ แม้แต่ตอนที่ถ่ายรูปหมู่กับทีมอีกด้วย